โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ผมรายการลูมิเคเกมเคาน์เตอร์ หนึ่งจุดหก นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมกับเพื่อนก็จะมาทำการเล่นซ่อนหากันในเกมนี้นะฮะ ซึ่งทีมหาก็จะใช้ปืนได้แบบครบเครื่องเลยนะฮะ ครบอาวุธ ส่วนคนซ่อนใช้ได้แต่มีดเท่านั้นนะฮะ แล้วคนซ่อนต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน ห้า นาทีนะฮะ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนอื่นผมขอสุ่มทีมก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปโยนเกมกันสักนิดนึง เอ้าเพื่อนกูมีข่าวร้าย เกมเป็นไรไม่รู้
อะไร
กดกดแล้วไม่ติดอ่ะ
อะไรวะ
เอ้ย เอ้า
อ้าวทำไมกูเด้งมาอยู่สีนี้อีกแล้วอ่ะ
จู่ๆข้าก็เด้งไปทีมตำรวจว่ะเพื่อน
เอ้า
แล้วแล้วกูเด้งมาทีมโจรอ่ะ
เอ้า อะไรวะ
เอ้า
เอา
เอ้าสวยว่า
เอะไรวะ
เอากูมีระเบิดละ
จู่ๆเราก็เด้งมาทีมตำรวจกระโดดเลย เอออิดอิดต้องไปวางระเบิดก่อน อิดมามาเราไปโยนเราไปโยนให้อิดให้อิดฆ่าเราเราต้องไปให้อิดฆ่าเราโกโก้
แหมหาไม่เจอหรอกกูรู้ไหมกูกำลังเอากระดูกอยู่ใช่
โอ้ไอ้นี่โรคจิตโรคจิต
สาวน้อย เอายาแม่สาวน้อย
อิดอิด อิดไปวางระเบิดหน่อยดิ บอมเออ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันบอมเอได้ไหม
แล้วหนึ่งของกำลัง
ได้
ดูดำกับโครงกระดูกตรงนี้อยู่
เอ้ย ทุกคนต้องฆ่าตัวตาย พวกเราต้องฆ่าตัวตาย เดี๋ยว เดินไปให้อิดฆ่าดีกว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
กูกำลังดูดดื่มกับโครงกระดูกตัวนี้อยู่เนี่ยซันเดย์กูเจอญาติมึงด้วย
นะนี่ไงอิดอยู่เนี่ยอิดอยู่เนี่ย
<laughs> อันนี้ไงเอาดิ
ต้องต้องต้องให้อิดฆ่า
ยิง
ไม่งั้นมันจะไม่ มันจะไม่อันนั้นอ่ะ
ยิงเลยยิงเลย
มันจะไม่สุ่มให้เรา
headshot เลยอ่ะ headshot เลยอ่ะ headshot เลย
อ่าอ่ายิงยิงอิดมึงต้องฆ่าพวกกู
ทำไมหน้าตามึงดูโลกเลยวะ
<laughs> เชี่ยหน้าตา หน้าตาอิดไม่โคตรเอื้อมันครับ เราจะสุ่มทีมมันก่อนนะฮะ นี่ มาดูกันว่าใครได้ไปอยู่ทีมโจรนะฮะ รอลุ้น อ้าว ใครอ่ะใครอ่ะ
ถ้าใครเนี่ย
กูอยู่กับ
ซันเดย์เหรอเอ้า
เอ้า อ้น
เอ้า ว่าไงโก้ อยู่ทีมเดียวกันว่ะ มานะครับ
มึงใครเนี่ย
ไม่ใช่
ตำรวจ ตำรวจจะเป็นคนหานะครับ ผมจะเริ่มหาตอนสี่นาทีสามสิบเอ้า
อันนี้ซันเดย์ไม่ใช่โค
เอาโก้
ซันเดย์เหรอ เยี่ยมเลย
เอ้าอะ
เออ
เอ้ยอันนี้อ๋ออันนี้อันนี้ไอ้อิดเนี่ยว่ะ
ทีมโจรไปซ่อนนะครับทีมโจรไปซ่อนนะครับ
นี่ไงซันเดย์อยู่นี่ไง
โอเคไปเราไป
กูเป็นซันเดย์
ไปซ่อนนะครับ
ไหนวะ
ไปซ่อนนะครับพวกผมจะรอ
นะซันเดย์ เฮ้ยกูละซ่อนอยู่กับนี่ดีกว่านี่อยู่กับซันเดย์ที่รัก
เอ้ย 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 สรุปซันเดย์อยู่ทีมกู
คิดว่าจะรอดไหม
อยู่ทีมมันวะเนี่ย
อยู่นี่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่
นั่นเลย
อ๋อ
เนี่ย
มึงคิดว่าจะรอดไหมวะไอ้หน้าโจร
โอเคโอเค
โอเคไป
เฮ้ยเดี๋ยว ซันเดย์ซันเดย์เลขสองวะ
ฮะ
เอ้ย ซันเดย์ซันเดย์ไม่มี
ทำไมกูเลขสอง
ไม่มีเลข
อ๋ออ๋อนี่แสดงว่าอิดเป็นคนนี้
ใช่ ปาซันเดย์ปาซันเดย์เรา
โก้ไปเถอะโก้เราควรเราไม่ควรอยู่ตรงนี้ว่ะ
เย้ ชุมชนลูกซอง ชุมชนลูกซอง
ที่ตรงตรงนี้มันซ่อนไม่ได้วะไม่ได้
เราคือ
มันมันมันก็ซ่อนได้นะมันก็ดูโอเคดี
เฮ้ย ด่านนี้นี่มันแบบ โอ้โห เป็นด่านซ่อนที่สุดยอดเลยนะฮะ แม่งมีเสียงฝนด้วย เอ้ยเอ้ย อะไรวะ ซันเดย์
เอ้ยอิด
ทำไมมึงเรียกตีนอย่างนี้อ่ะเพื่อน
อ๋อเปล่ายิงไล่นก
อ๋อ ยิงไล่นดเหรอ
ใช่
เฮ้ยยังไม่ได้ยินเสียงปืนตรงนี้ไง
เอ้ยเอ้ย ซันเดย์ปืนมันว่านว่ะ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
เฮ้ยดีนะที่ไม่เอาระเบิดมาด้วย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เอ้ยเอ้ย ซันเดย์ซันเดย์
เราไป
ซันเดย์ ดูลูกอันนี้ดิ จู่ๆกูก็อยากปามันออกมา
ว่าว่ามันจะหาเราไม่เจอหรอก
เอาดิปาไปคั่วไปนู่นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย กูว่าเราหามันไม่เจอจริงๆว่ะเดี๋ยวเรามัวแต่แบบเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ว่ะ
ไอ้นี่โอ้กูเจอละ
อะไรเนี่ย ไหนวะ
กูเจอที่กูละ
เฮ้ยซันเดย์แยกย้าย
โก้ตรงนี้เลยเหรอ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยเดินไปตั้งไกลไม่กลับมาเจอเพื่อนเดียวกัน
นี่เลย
โอ้โห
ไอ้สัส เจอเหรอ
อ้อ
เจอเหรอเอ้ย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 เอามันเอ้ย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 โอ้ยซันเดย์แม่งเก็บสองเฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าทัน ปืนยิงไม่ทันแบบ
ใครเนาะอยู่นี่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เห็นได้ไงวะ
มาซันเดย์เราต้องไปหลบแล้ว
กี้ เมื่อกี้กะว่าจะเป่าซันเดย์ก่อนไปเฮ้ยไม่ทัน
เออไม่ทัน
เฮ้ย
เออ
ไปไป
เราใช้แต่มีดนะเราใช้แต่มีดนะเพื่อนอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะซันเดย์
ปืนยิงผืนไม่ทัน
ไอเดย์ไอเดย์ไหนแม่งยิงกระบาลกู
เอ้ยผมไม่ได้ยิงพวกคุณไปนะเออพวกคุณก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าผมก็ได้
ไม่แค่นี้ต้องชำระวะ
<laughs> เดย์คนละที่นะ
ว่าว่ามันน่าจะอยู่ตรงเขียวๆนี่เลย
โอ้ยเหี้ย
ตัวที่เฮ้ยแต่ตัวมันไม่ได้ดำเหมือนเรานะเว้ยกูว่าหาหาได้วะ
โคตรเนียนเลยเดย์
ให้เราแยกหาไหม
โอ้โหโคตรเนียนใครมันเดินอยู่ตรงนั้นอะ
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ย
ใครมันเดินอยู่ตรงนั้น
กูกูกูแค่กำลังจะไปซื้อน้ำปลา
วะ
โอ้โห
กูไปซื้อน้ำปลาเพื่อนไม่ต้องตามกูมา กูจะไปซื้อน้ำปลาอีก
โคตรเนียนเลย
กูแค่จะกลับบ้านกูแค่จะกลับบ้าน
เขาวิ่งอยู่
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
แถวแถวอยู่แถว
มัน มันดักซ้ายดักขวาเลย
ไปไปไปก่อนไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสียวว่ะขนลุกว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ย เฮ้ยคุณลืมซื้อกระสุน
เฮ้ย เอาจบละ
เอ้ยไม่เป็นไรกู
ไม่มีสามนัด
กูยังมีกระสุนเหลืออยู่
ไอ้โก้ ไปเก็บศพกูดิศพกูมันมีกระลูกซองนะ
นี่แหละ
อืม
โอเค
ก็มันต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะยังไงวะ
โอ้ย
ตอนนี้นะครับโอ้โหเหลือซันเดย์อยู่คนเดียวนะครับในทีมผม แม่เจ้า
กูมันต้องแอบอยู่ตรงซอกหลืบ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีด้านล่างเคลียร์ด้านล่างเคลียร์
โอ้โหตอนนี้เหลือกี่นาทีเนี่ยเพื่อนกูดูเวลาอ๋ออยู่ด้านบนสามนาทีซันเดย์สู้ๆ
สาม มันแอบอยู่ไหนวะแอบอยู่กับ
เฮ้ย
ด้านล่าง
ญาติมันเลยวะเนี่ย
ด้านล่างเคลียร์ด้านล่างเคลียร์
ตอนนี้ดูโกโก้เออบายิคุหนึ่งนี่คือใครอ่ะ
ไม่มี
อิดเหรอ
ใช
โอ่เคตอนนี้ผมดูอิดอยู่นะครับ
โอ้ ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ซันเดย์ไหมเหรอหนึ่งหนึ่งซันเดย์ปะ
ไม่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 ใช่
หนึ่งโกโก้อะ กูสอง
ของซันเดย์ไม่มีชื่อเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งไม่มีใครหาซันเดย์เจอจริงๆเหรอวะเนี่ยโหซัน
ไม่มี
บอกแล้วให้มองขึ้นไปบนฟ้าเดี๋ยวก็เจอ
เดย์มึงแม่งอย่างเฟี้ยว <laughs> ซันเดย์มันอยู่บนฟ้าเหรอวะทำไมโหดจังเลยอ่ะเพื่อน
กูต้องอยู่แถวนี้แน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ซันเดย์นี่คือแบบชิลมากเลยนะฮะ เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่มีใครหาเจอจริงๆฮะ
ตกใจ
อ๋อตกใจ
โอ้โห
ลั่น
ไม่มีใครหาเจอจริงๆ ซันเดย์เพื่อนมึงแม่ง genius ว่ะ
มันต้องอยู่แถวไหนสักที่วะเดี๋ยวลองไปหาข้างล่างอีกรอบ
อีกสองนาทีนะครับผม
ด้านล่างวะ
ตอนนี้ซันเดย์ก็ยังไม่พูดแล้วกันนะฮะส่วนทีมหาก็ไม่พูดเหมือนกันนะฮะ เฮ้ย
น่าจะอยู่ข้างบนก็ได้นะเดี๋ยว
ชิวๆอ่ะ
โอ้ยชิวๆด้วย
มันอาจจะแอบเนียนแบบ แอบ
โอ้ยเดมเจอกู
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้โก้พกความแค้นมาเต็ม
แอบพวกร่องอะไรเงี้ย
speed เต็ม step
อืม
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่า ใครวะ
เฮ้ย
อ้า
เอาเอ้ยเอ้ยซันเดย์โอ้
เฮ้ย อยู่ไหนวะ ที่อยู่ไหนเนี่ย
Jesus โดนเปิดเผยตำแหน่งซันเดย์โดน
อยู่ตรงหลืบ
ต้องลืม
เปิดเผยตำแหน่ง
หลืบอะไรวะ
เฮ้ยอีกสองนาที
กูก็ว่าอยู่เอ๊ะตรงนี้ไม่เคยเดินเข้าไปดูอ่าเดินเข้าไปดูหน่อย
ไอ้เชี่ยแม่งคนซ่อนแม่งหาหายากคนซ่อนแม่งยากจังวะ
ถ้ามันมีหลืบ เฮ้ยเอาตรงนี้ดีวะ
เฮ้ยมากูรู้กูรู้
เดี๋ยวเจอโก้เดี๋ยวเจอโก้
โอเคโอเค
เดี๋ยวเจอ
กูรู้มุม
นี่ความแค้นนี้ต้องชำระเว้ย
กูรู้มุมกูรู้มุม ใช่กูเพราะว่ามันไม่น่าจะฆ่าถึง
สี่นาทีสามสิบวินะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มหา
ตามไป
เข้าไปได้วะ
ได้มัน
อะไรวะ
เฮ้ยนี่โอ้โห
ซันเดย์ซันเดย์เป็นโปรอ่ะซันเดย์เป็นโปรอ่ะยิงไม่ตายอ่ะซันเดย์เป็นโปรอ่ะ
อาสมพบภัย คิดว่าเนียนวะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยนี่
วิ่งแล้วกัน
ไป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 หาเขากันฮะ
เดี๋ยวกูไปหาที่ซ่อนก่อน
โอเค
เนี่ยได้ละ
เอ้ยเอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้ไหม
ปืนอะไรปืนผม
เราแบบให้ถ้าสมมุติมันเหลือหนึ่งนาทีอ่ะเราจะถือว่าทีมซ่อนเป็นฝ่ายชนะเลยแล้วให้ทีมซ่อนแบบบอกว่าเออเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนไอ้แบบเนี้ยโอเคป่ะ
เฮ้ย
อ่ะยาว
อ่ะหายาวๆก็ได้
เฮ้ยไม่ต้องบอกสิเดี๋ยวแบบเขารู้ทริคหมด
โอเคโอเค
ๆเออ
ได้ได้ได้เอาแบบนั้นก็ได้เอ้ย
ก็เอาสามสิบนี้แหละเหมือนเดิม
อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
เฮ้ย อันตรายอันตราย
เอ้ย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 
ไปแล้วใครจะไปอยู่หรอไปอยู่กับซันเดย์ดีกว่า
เอ้ยเอ้ยซันเดย์มันไปหามึงซันเดย์
กูไปอยู่กูไปอยู่กับซันเดย์เดี๋ยว
ซันเดย์เอามันซันเดย์
รู้เหรอว่าอยู่ไหน
ไม่ต้องรู้หรอกว่ากูอยู่ไหนกูอยู่กับ
เออ
เชี่ย
บรรพบุรุษมึงอะไอสัตว์ กูนอนนอนแบบถอดเลย
เชี่ยแม่งกูเดินลงบันไดมากูมองไปที่ต้นไม้เอ้ยใครกันเนี่ย
อ่าเรียบร้อย
เอ้ย
เออ
พวกมึงเป็นอะไรกับต้นไม้เนี่ย
อะไรวะ
พวกเหี้ยนี่แม่งไปหลบต้นไม้หมดเลย
ต้นไม้นี่ลูกรักกูเลยนะ
ภาวนา รักป่ารักเขา
เอ้ยเอ้ยเดรักป่ารักเขารักเราบ้างนะเอ้ย
อุ้ยเอากดผิดไอ้เหี้ย
เอ้า
เอาอีก
เอ้าเฮ้ยตายตายเฮ้ย
กดผิดเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้กูต่อให้
วีไหมวีไหม ไม่วีเนาะ
มีต่อให้ด้วย
เฮ้ยแปลแปลว่าเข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 าอยากโชว์โหดไง
กดผิดกดผิดเหี้ย อ่ะเดี๋ยวใบใบให้นิดนึงแล้วกันไหนๆก็นะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยใครใครกดวิทยุ
โกปาระเบิดเล่น
ไอ้มันป่าเหมือนเล่น
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
นี่กูนี่กูหาที่หลบจริงๆเหรอวะเนี่ย
อ่าไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันคิดว่ากูจะหลบต้นไม้เอ้ย
เฮ้ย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 
เอ้ยเฮียขนลุกว่ะ
โกโกโกเฮ้ยไกลแล้วนี่หว่าได้ยินเสียงตีน
ใกล้ๆแล้วเหรอ
เฮียกูได้เอ้ยเอ้ยอย่าบอกอย่าบอกดิเพื่อนอย่าบอกดิเพื่อน
ได้ยินเสียงตีนวะ
วะ อ้ากูเห็นละ
เฮียใครวะใครโดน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 วะ ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตาย
สเตย์เพื่อนกูไม่
ตาย ไหนวะต้น
ไอ้ลูกซองนี่มันโกงอย่างนี้นี่เอง
กูบอกแล้วลูกซองมันก๊อตเพื่อน
วะ
ถ้ารักชีวิตอย่าได้คิดซ่ากับลูกซอง เฮ้ย
โอ้เวลาอิด
อืมโอ้ยท่องสูตรไปเลย
ขนลุกว่ะขนลุกว่ะ เฮียมันย่องแน่ๆมันย่องแน่ๆเอ้ย เอ้ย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 
กูว่าไม่ใช่ละ
โก้ไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยวตั้งสามนาที
เดี๋ยววะ
เอาดี เนื้อ
เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยอ้าลูกซองไอ้สัส
โอ้โห หมดแม็กไอ้เหี้ย
มันเกิดหมดแม็กใช่ไหม
หมดแม็ก
เชื่อแม่งคนหาคนซ่อนแม่งไม่ชนะสักรอบเลยว่ะ เชื่อแบบนี้แม่งยากว่ะ
นี่
ผัดกันชนะมันมันไม่สมดุลเท่าไหร่อ่ะ
ดูละ
เออเราต้องปรับอย่างงี้มันสมดุลดีวะไม่ใช่แต่ปืนพกหรอหรือ
นั่นเลย
โก้ตรงนี้จริงเหรอแต่คู่
ยังไงดี
เฮ้ย
เลยนะ
เฮ้ยเออว่ะเราซื้อระเบิดมาแบบคนควรเลย โอ้โหใครก็รู้ดีว่าอยู่ในควัน
เปิดควันไอ้เหี้ยนี่มันเปิดเผยตำแหน่งเลยนะ
เอาก็แบบ เขาเรียกว่าหนีไงหนีในคนเคยเห็นนินจาเปล่านินจา
อ๋อหนีได้ควัน
เออ
ระเบิดควันอะ
ใช่ไหม
โก้ตรงนี้จริงเหรอเพื่อนแต่คู่ด้วย
เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ยซันเดย์ถ้าเราเจอเขาก็คือแบบได้คู่เลยนะ
กูไปอยู่แล้ว
แยกย้ายเพื่อนแยกย้าย เฮ้ยพวกเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยพวกมันเริ่มเงียบแล้วว่ะ
เอ๊ะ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  ใคร
เอาเลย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 
แบบแบบๆนะแบบแบบๆนะ
คิดเอง
เฮ้ย
คิดเอง
เฮ้ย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 
ไม่เจอกู ไม่ไม่เจอกู
ไอ้เย้ย
โอ้โหเรียบร้อย กดหนักว่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูยังไม่เจอใครเลยวะ
ไอ้ตอนนี้ไม่เจอกูอีกอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูยังไม่เจอใครเลยวะ
โอ้โห อยู่กับบรรพบุรุษพอดีเลยเย้ย
เฮ้ยเอาเฮียตกใจ
เอา
ไอ้แบบถ้าถ้าถ้าสมมติแบบเป็นเป็นแบบชีวิตจริงกูว่าซันเดย์ตายแล้วแม่งเมื่อกี้กูกดกดหมดแม็กอะ
ไปไปหาทำไมโอ้ยโอ้ยเอาใครสไลด์ลง
ซันเดย์ล่างมึงไปตรงนั้นยังไม่ไป ซันเดย์ซันเดย์ตรงนั้นยังไม่ไปไอ้ตรงข้างในตรงซอกนั้นอะยังไม่ไปด้านหลังเข้าไปมาแล้วเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ไป
ไหน ไม่อันนี้ไปมาละ
เอ้าเอ้าว่าไงว่าไงว่าไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วทำไมกูไม่ลงมาวะ
จะว่าละยังไง
จิบหาแล้วก็
เนี่ยแม่ง
กูว่าคนหาแม่งคนซ่อนแม่งแบบเชื่อมันยากจริงนะเนี่ย
มีมีระเบิดคนละลูกวะระเบิดแฟลชแล้วก็ระเบิดขวด
เอาเลยเอาเลยตามสบายตามสบาย
เออ
เออเดยวซื้อระเบิดแฟลชระเบิดควันได้นะ มันไอโกอนุญาตละ
ได้
นี่ไอ้แค่เจอปุ๊บปาแฟดปาแฟดปุ๊บกูหนี
ซื้ออะไรเนี่ย
ซื้อซื้อไนท์วิชั่นนะเท่ดี
เดี๋ยวนี้ในวิชั่น
<laughs> ซื้อ night vision มาใช้ตอนโหมดแบบนี้นะเออหาโหมด
ว่าว่า
ไอ้มันมันเปิดใช้ยังไงวะไหนอ๋อดูละ
มืด กดตัว N กดตัว N
ตัวเองตัวเองนี่ดูตาสีเขียวเฮ้ยเฮ้ย
เออคิดคิด
ไปกันเถอะโกเราไปหากันดีกว่า
เออ
เออถ้า
เอานี้เฮ้ยเดี๋ยว
เอาไงดี
เอาไง
รอบหน้าเราเล่นใน
นี่
map มืดไหม map มืดไหม
แบบมืดอ่ะ
เออหา map มืดในเกมเคาน์เตอร์มาแล้วเราก็ไปซ่อนอ่ะคิดว่าไง
เพราะงั้นไม่ต้องใช้
อืมก็
night vision น่าจะมันกว่ามันจะได้แบบมีโอกาสชนะมากขึ้น
เล่น
โอเคโอเค เพราะแบบเผื่อเปลี่ยนบรรยากาศไงให้ใช้ night vision กันอ่ะ
เนี่ย
จะได้มองเห็นยากขึ้นเนี่ย
ใช่
คุณ night vision เกมนี้มันก็ไม่ได้ทำให้มองเห็นยากขึ้นเลยนะ
ก็คือไม่แสบตายไปเลย
มันแสบตาเป็นสีเขียว โอ้โห คมชัดยิ่งกว่าระดับ โฟร์ เค กูบอกเลย ซาวเสียงนี่แบบ high audio มาก เฮ้ยเขาเขาเงียบอะฮะ เชี่ยเกมโคตรขนลุกอะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
เรียบร้อย
เอา
ปลาไปไหน
โอ้โห
ไอ้เจ้ยเอ้ย
ปลาไปไหน
สเดย์ไม่
ปลาไปไหน
สเดย์ร่วง
อยู่ข้างหน้าปลาไปไหน
เฮ้ยกูจะรอดไหมเนี่ยสามนาที
ไปเองโดนเอง
เหี้ยปลาเองโดนเองด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอิดเราเป็นคนซ่อนเร็วเราเป็นคนหาวะ
เราเป็นคนหา
แกเป็นคนหา
เอ้ากูซ่อนทำไมวะเนี่ย
เอาก็เอา
อ้าว
เฮีย
กูซ่อนทำไมวะ
เฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจ้าดอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดีก็
ลืมลืมซื้อปืนมาได้กูลืมว่าตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ ยไอ้เหี้ยเอ
เฮ้ย้
ย
ปืนพกก็เหลือเฟือ
โอ้
เอาไม่ว่าเอาลูกซองไปใช้ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็มันต้องอยู่ข้างล่างแน่เลย
เฮ้ยนี่เห็นแล้วนะกูเห็นแล้วแบบ เอ้ยไม่ใช่เรื่องตาหลอนไปทั่ว
อืม ก็มันต้องอยู่ข้างล่างเว้ย ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้หาแล้ว
ว่า นี่หาละเฮ้ยไม่แน่มันอาจจะ
โอ้ เตรียมปลาข่วงเลยครับเนี่ย
กูบอกเลยนะเดย์คมชัดยิ่งกว่าเสียง High Audio อ่ะ
อืมก็ว่า
ว่าแม่งน่าอยู่ใกล้
ที่คิดนะน่าจะแถวๆนี้แหละ
ห่างไกลความเจริญ
อืม ห่างไกลความเจริญ
ห่างไกลความเจริญเหลือเกิน
กูเลือกความพอเพียงเว้ย
ๆเมื่อกี้กูก็งงเฮ้ยทำไมแม่งใครหาตรงนี้วะเรียกกูกูหาดีกว่า
จบแล้วเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยไฮซาวชิ
ไม่ทำอะไร
เรียบร้อย
บหายเลยเอ้ยเอ้ยมือลั่นมือลั่นเอือ
ไอ้ไอ้เหี้ยกูเห็นแขน
ไอ้กูบอกไหมกูบอกไหมกูได้ยินเสียงไอ้โก้เปิด night vision เล่นด้วยกัน กูอยู่ข้างๆมึงไงก่อนโก้
เนี่ยแม่ง
กูว่าอยู่เอ้ยไอ้เหี้ยมันจะเล่นกูตอนไหนวะ
ไอ้เหี้ยตอนตอนกูเดินไปอ่ะกู ตอนกูเดินไปกูเห็นแขนใครไม่รู้มันง้างระเบิดอยู่ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยไอ้สัส
กูเห็นมันง้างระเบิดอยู่กูไหนแขนใครไว้
แม่งกูกูรอดจากไอ้โก้แต่ไม่รอดจากไอ้อิดว่ะเศร้า
กูเห็นแขนใครก็ไม่รู้
เอ้ยเอ้ยเดย์เดย์เดย์อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งออกจาก
มันระเบิดสีเขียวมันระเบิดอะไรวะระเบิดสีเขียวอะ
เขต แล้วระเบิดควัน
ควัน หมดเลยเหรอ
smoke smoke ไม่ไม่ไม่สีเขียวเป็นควันสีแดงเป็นเออมันจะเขียนอยู่
มันมีเขียนไว้อยู่อะแฟดสโมกอะ
สีแดงมันระเบิดระเบิดกว้างอ่ะ
ระเบิดมืออ่ะระเบิดขว้างอ่ะ
อ๋อเอาแล้วกูซื้อสีแดงมานี่กูปาเถอะมึงได้ปะ
เอ่อเอาไงดีวะเอ้ยเอ้ยเชี่ยกูเจอใครก็ไม่รู้อ่ะนี่
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเขาระเบิดเขาระเบิด
โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห
ไปไหนไปไหน โอ้ยเหี้ยมึงรวยระเบิดดิจังวะ พอเหี้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วโอ้ยเหี้ยแฟดขาวจ้วเลยอ่า
เฮ้ยไปแล้ววิ่งหนีดีกว่าไอ้เหี้ย
เหี้ย พวกมึงรวยระเบิดกันจังวะฮัลโหล
ทางตรงทางตรงอุ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังไปทางซ้ายดีกว่าแอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอามันเอา
เฮ้ยใครไม่ได้
เรียบร้อยใจเนาะ
มันเอามัน
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ไปไหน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  เอ
ไอ้เหี้ย
อ
กูจะบอกให้นะสเดย์สารหมดแม็กเลยเหี้ยไม่โดน
กูกูกูเขียวมึงไอ้เหี้ยมึงปาระเบิดแปดอัดกูใช่ไหมเนี่ย
กูปาระเบิดทุกรูปแบบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งปาแบบปาแบบโอ้โหรถแม่งแจกแถมอ่ะมีเท่าไหร่ใส่หมดอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอาตกใจไอ้สัตว์เดย์
ใจเนาะ
เอ้าเฮ้ยกูไม่เห็นได้ไงวะเฮ้ยกูไม่เห็นได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เห็นได้ไงวะ
ระเบิดแม่งระเบิดช้าเลยไอ้สัสมันจะระเบิดแล้วกูตายห่า
เกี่ยวโอ้
พอละ
เฮ้ย
มาละ
กูว่าเราต้องเล่นแบบมืดจริงๆแล้วแบบแม่งคนคนคนซ่อนแม่งไม่มีโอกาสชนะเลย
ไปละไปละ
เอาไปแล้วเหรออิด
ฮะ
อ้าวตายแล้วคนไม่ครบทีมว่ะ
เอาหยิบไปแล้ว
เจอกัน อ่า
ชิบหายละ
เออ
แล้วกัน ครั้งหน้าค่อย
โอเคโอเค เฮ้ยเรายุติรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายเลยไหม
เดี๋ยวมาอ่ะกูเป็นคนหาใช่ไหม
ใช่โก้เป็นคนหามาให้รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย
ไอ้ยี่ลืมซื้อปืน
เฮ้ย
ลืมซื้อปืน
หมดเวลาอันนี้ถึงเวลาเราถึงเวลาโก้หานะฮะซื้อปืนก็ออกมาไล่เลย
เดี๋ยวไม่งไม่ได้ซื้อละซื้อไม่ทัน
เฮ้ยรอบนี้ถือถือมีดล่าเลยดีกว่า วิธีคนจริง ก็ถือมีดล่ากันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไวจังวะ
เอ๊ะใครมันปาระบงระเบิดเลยวะ
ไอ้แค่กูเชี่ยกูเห็นมึงอะกูเห็นมึงอะกูไปอะกูไปอะ โอ้มึงปาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยมันปาระเบิด
มึงปาบ่อยจังวะเด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
เฮ้ยโอ้เอาปืนพกค่ายมาซันเดย์เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> เรียบร้อยกูได้ เป็นเจ็ดสี่
เอา เดย์ตายเหรอ
ตายแล้ว
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเดย์ทิ้งกู
ไม่เป็นไรอีกนานอยู่
นะฮะ โก้เพื่อน โก้
นะ
เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอก
ไปพักก่อนไปเออนอนหลับแล้วเลือดเพิ่มก่อน <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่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  คน คนจริงเขาไม่นอนอยู่
โอเคไปละ เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าลงมาเลย fucking อ่าอย่าอย่า
โอ้ตายแล้ว
เอ้ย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  เอ้ยกูแตกเลือดมันเหลือเท่า
สี่
มันแทงไม่
ไหร่วะ
สอง
ได้
ดูสี่สอง
ไอ้เหี้ยเหลือสี่สองโอเคฮะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย